มาทุกคนวันนี้เดี๋ยวเรามาทำไอติมผลไม้กัน ผลไม้ในวันนี้ที่เราจะใช้เนี่ยก็จะเป็นแก้วมังกรนะครับ ซึ่งก็เป็นผลไม้ที่อร่อยมากๆเลยนะครับ ผมชอบกินมากๆ เราจะเอาเปลือกแก้วมังกรเนี่ยมาทำเป็นไอติม เอ้ยไม่ใช่ เราจะเอาเปลือกแก้วมังกรเนี่ยมาทำเป็นที่รองไอติมนะครับ ถามว่ามันมีประโยชน์อย่างไรก็คือเราจะได้ไม่ต้องใช้ถ้วยพลาสติกหรือว่าถ้วยกระดาษนะครับในการรองไอติม เพราะว่ามันก็สิ้นเปลืองนะครับ พอเราได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไอติมมา ซึ่งไอติมที่เราใช้ในวันนี้ก็จะเป็นไอติมเซเว่นนะครับ เป็นไอติมวอล จริงๆเนื้อไอติมที่เราคาดหวังเนี่ยมันจะเป็นเหมือนสกู๊ปอะเนาะ เป็นก้อนๆ แต่ว่าเนื้อไอติมเนี่ยมันค่อนข้างเหลวเนาะ ก็ ถือว่าทำให้หน้าตาเนี่ยมันออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็ ยังไม่ยังไม่ดีมาก เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวมาทำเป็นแบบสกู๊ปให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็เอาเป็นแบบนี้ไปก่อน เราก็จะเอาเนื้อแก้วมังกรที่เราขูดมาเนี่ยเอามาจัดเรียงให้มันสวยงาม เราลองมากินกัน จริงๆรสชาติเนี่ยมันเป็นหวานตัดเปรี้ยวเนาะ ก็ถือว่า อร่อยได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ากินคู่กับสตรอเบอรี่จะอร่อยกว่า เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวมาทำให้ดูใหม่เลยกันเนาะ